ค่ะ
ไข่ผำเปล่าเฮ้ย
ไข่
อย่าทำเขา
อยากกินไข่ผำอ่ะ
อย่าทำเขา เป็นไงกูเก่งไหมกูเก่งไหมพี่สาวเฮ้ยเว้งเว้งเว้ง ง้างมาแต่บางลำลำ
คุณมารู้มานี่มา
เจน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 
พี่ชายพี่ชายทำดีๆพี่ชาย
ไปอยากเอาดิ บางลำโพ สบายกูนี่มันหล่อจริงๆเลยว่ะ แมวมา ไป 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 ไม่โดน
แมวตัว
ไม่โดนแมวไม่โดนแมว ไม่โดนนะคะ
มาก
นกขา ว้ายไม่เป็นไรได้ต่อได้ต่อค่ะหนูขา เฮ้ย
ขอโทษ
โนเอาเฮีย โอ้ยเวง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 มึงดูมึงดูมึงดูจับตาดูกูไว้ เฮ้ยเฮียแมวไปไหนอะแมวไปไหนอะ สุดหล่อของเป้ กล้าไหมล่ะ
เรา
มึงกล้าไหมล่ะ
ไอ้หนุ่มเลือดร้อน
ตายอยากไหม
เลือดจริง
มาดิ มึงกล้าไหมล่ะ
ไอ้หนุ่ม
ว้า อ้าวเหยียบเพื่อ มึงอะตัวดีไอ้กีฬาโอ้โหกูโดนสาบเลยเฮียไอ้กีฬาตัวดีเลยเฮ้ยทำไข่กูพังไอ้เฮียกูจะไปเก็บไข่อยู่แล้วตอนแรกอะไอ้เฮีย
ไข่พัง
ไก่พังเลยเฮีย
อะไรคือไข่พัง
ไข่ผำเปล่าเฮ้ย
ไข่
อย่าทำเขา
อยากกินไข่ผำอ่ะ
อย่าทำเขาเป็นไงกูเก่งไหมกูเก่งไหมพี่สาวจำไหน
เก่งมากค่ะ
เอาเฮียอยู่ไหนพอดีเลย
อ่ะ
เอาฮิวไม่ได้เหรออ๋อเฮ้ยเว้งเว้งเว้ง ง้างมาแต่บางลำลำ
คุณมารู้มานี่มา
เจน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 
พี่ชายพี่ชายทำดีๆพี่ชาย
ไปอยากเอาดิ บางลำโพ สบายกูนี่มันหล่อจริงๆเลยว่ะกูนี่มันหล่อจริงเลยว่ะ
อันนี้ เก่งจริงอันนี้เก่งจริง
กูบอกเลยเมื่อกี้โหดจริงแบบตายยากหลบแมวปุ๊บแล้วก็แบบมาถึงตรงนี้พอดีแล้วก็แบบ ยิงเลยอ่ะเยอะกูมันหล่อจัดสามีแม่งหล่อจริง
อันนี้เก่งจริง
สามีแม่งหล่อจริงกูพูดเลยหล่อจริงอะไรจริงกูพูดเลย กูพูดเลยกูพูดเลยอุ้ย
มาแล้ว มาแล้ว
กูเลยกูพูดเลยดูกูไว้จับตาดูกูไว้ จับตาดูกูไว้เลย
อิวคนมารู้นึกว่าคนมารู้ไม่ได้อยู่นี่
โอเคโอเคโอเคจับตาดูกูไว้เลยอุ้ยแมวมา ไป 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 ไม่โดน
แมวตัว
ไม่โดนแมวไม่โดนแมว ไม่โดนนะคะ
มาก
นกขา ว้ายไม่เป็นไรได้ต่อได้ต่อค่ะหนูขา เฮ้ย
ขอโทษ
โนเอาเฮีย โอ้ยเฮีย เย้กูโดนนี่
นิ้ว
แหละอยู่นี่แหละเราดูกูอุ้ย อุ้ย อุ้ย
แต่ฮิวก็ไม่ได้ฮิวจะ
ไม่เป็นไรปกป้องคุณมารู้ก่อนอันดับแรกอะอันดับแรกต้อง กูเอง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 มึงดูมึงดูมึงดูจับตาดูกูไว้ เฮ้ยแม่ไปไหนอะแม่ไปไหนอะ สุดหล่อของพี่ มาดิมาดิไอ้เหี้ยแอนเครียดแอนเครียดไอ้เหี้ยเฮ้ยคุณมันหล่อจริงเลยว่ะเฮ้ย อุ้ย
ไม่โดนแมวแต่โดนตีอ่ะอ้วน
ไม่โดนแมวแต่โดนตีอ้วนอุ้ย นิดหน่อยไปผ่านแล้วโอ้ไม่ผมยอมเจ็บเพื่อช่วยคนเห็นไหม
ดู ดูโหดจังอะ
เออผมยอมเจ็บเพื่อช่วยคนคุณเข้าใจไหม เออ เออแอบอ้างอะไรโหล กูรอกดตายากเลยกูรอกดตายากก่อน เฮ้ย มาดิมาดิ
แอบอ้าง
มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิ มึงกล้าไหมล่ะ
ไอ้ รอ
มึงกล้าไหมล่ะ
ไอ้หนุ่มเลือดร้อน
ตายอยากมาดิ
เลือดจริง
มาดิ มึงกล้าไหมล่ะ
ไอ้หนุ่ม
ว้า อ้าวเหยียบเพื่อกูมีอีกสองลูกครับกูมีอีกสองลูกครับเฮ้ยมันหล่อจริงเลยวะเย้ยได้กี่ทีก็หล่อเย้ยเอ้าเฮีย
แบบนี้เล่น โคตรดี นะ
เออเหมือนที่ดาวโคบอกไอ้เหี้ยหลบแมวได้แต่ก็หลบแอนไม่ได้เย้ย เออว่ะดาวโคคำพูดดาวโคมันศักดิ์สิทธิ์ว่ะเย้ย คุณมารู้ไปเปิดประตูเลยก็ได้คุณมารู้ไปเปิดประตูเลยก็ได้กดไฟวิวหลบแอนอะหลบแมวอะเก่งไหมดาวโคว่าผมเก่งไหม อยู่ไหนอะพี่สาวแอนอยู่ไหนอะพี่สาว โอเคโอเคเจอแล้ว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 กูซับต่อกูซับต่อกูซับต่อกูไม่กลัวหรอกตาแดงอะกูไม่กลัวหรอก
ว้าย
อุ้ยเชี่ย กูไม่กลัวหรอกตาแดงอะ เฮ้ยตาแดงเฉยเลยกูกลัวแล้วกูกลัวแล้วพี่
โดนมาเป้าตายเนาะ
กลัวแล้วพี่อ้าวเหี้ยโอ๊ย อ่ะเก่งๆขอบคุณครับไก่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 อะไรรู้จักหนงเจ้าใช่ปะไก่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 สัตว์เออ
อุ้ยเขามีดิ้นสาม
นั่นเพิ่งชมไปเฮ้ยพี่สาวจะหลุดเดี๋ยว
แต่มันไม่เก้าอี้ตรง
สวยคุณมารู้สวยสวยสวยคุณมารู้สวยสวยคุณมารู้สวย วิ่ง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 โดดวายตีกูโดนปะล่ะเอ้าเคียลืมไปพอไหม โอเคโอเคเราเกิดมาแล้วเราเกิดใหม่แล้วเราเกิดใหม่เป็นลูกใครเราเกิดใหม่เป็นลูกใคร เอา
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ
เอา ทำอะไรของมึงวะ
อยู่ตรงนี้สี่คนไป
แล้วนี่สิคนมึงทำใครอะลูกกูงงป่ะเฮีย กูงงป่ะ
ฉันไปเปิดประตูฉันไปเปิดประตู
โอเค เอาดิ เอาดิ เอาดิอุ้ยแมวมา อุ้ยแมวมา โอ้กูโดนไอ้เหี้ยกูตาย
ใช้เด็กมาเปิดประตูโอ้ยไม่บอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลูกเองได้สวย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 แมวเป้าลูกเองได้ถือว่าสวยถือว่าสวยแมวเป้าป้าสวยแมวเป้า สวยสวยสวยเด็กเปิดประตูเด็กเด็ก ดูตู้เด็ก เด็กเด็ก
ยังอยู่ค่ะยังอยู่
เด็กมึงตัวสูงกว่านี้ดิเอาตัวให้มันสูงกว่านี้แป้นมันสูงขึ้นเนี่ยเด็กเห็นไหมเนี่ย
อะไร
เอาเด็กเปิดแล้วเหรอ เอาเด็ก เอาตาแดงหมดพอดีเฮียเฮ้ยเฮ้ย ตาแดงหมดแล้วตาแดงหมดแล้วได้อยู่ได้อยู่เราชนะได้เราชนะ
ทำนี้
ไม่ไรไม่ไรไม่ไรชิวเราชนะได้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 
ทำนี่
เราชนะได้ มันต้องอุ้มอ่ะมึงอุ้มปะล่ะ
ทำ
ไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้มก็ออกแค่นั้นแหละไม่อุ้มก็ออกแค่นั้นแหละกูบอกก่อนเลยเฮ้ยมาช่วยกูเร็วมาช่วยกูเร็วน้องมาช่วยกูเร็วน้องมึงจับตาดูไว้มึงจับตาดูไว้เร็ว เร็วเร็วเร็วมึงจับตาดูไว้เร็ว กูไม่เอาหรอกกูพูดเล่นคุณมารู้มีเฟสหนึ่งคุณมารู้มีเฟสหนึ่งไหม คุณมารู้มีเฟสหนึ่งเราเก็บแค่คิกเก็ตไปก่อนผมรู้เฟสหนึ่งไหมเรารอกันเรารอกันเรารอกันเรารอได้เรารอได้
งง
เรารอได้เรารอได้
งง
เรารอได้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  ว้ายที่ไม่โดน เอาดิ
งงแล้วกู
เอาเฮียเอาไงดีล่ะคุณมารู้ได้ไหม
ตายแล้วอ่ะ
เอาไปป้าตายแล้วเฮียงั้นกูจุกตรงเอาไงดีอะ เฮียเอาไงดีวะ ไงดีวะ
ไม่มีลุก
เฮียไงดีวะอย่ามาใกล้กู อย่ามาใกล้กู โอ้ย เฮ้ยคานออกคานออกคานออกแม่ป้ามึงคานกับกูมา แม่ป้ามึงคานกับกูมา
โคตรยอดไปเลย
กระต่ายกับเต่าใครจะเกิดก่อนกันกระต่ายกับเต่าใครจะเกิดก่อนกันกระต่ายหรือเก่าเก่าหรือกระต่าย เก่าเก่ามึงเอาไปก่อน คาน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 ไปเก่าเก่าคานไปเก่ากระต่ายมากระต่ายมาแล้วกระต่ายวิ่งมา
กระต่าย
กระต่ายวิ่งมา เต่าเต่ารอกูก่อนเต่าเอ้ยเต่ากับเต่าเต่าขี้เกียจตอนนี้เต่าชะล่าใจตอนนี้เต่าชะล่าใจ
ไม่ไหว
เต่าชะล่าใจเต่ากลับไปเต่ากลับไปกระต่ายกำลังวิ่งมากระต่ายกำลังวิ่งมา กระต่ายกำลังวิ่งมาอย่าอย่ากระต่ายอย่า เฮ้ยกระต่ายจะรอดแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยกระต่ายชนะเต่า
เล่นคุ้มแพ้จะได้ดูตาอื่นไหมคะ
ไอ้เหี้ยกระต่ายชนะเต่าเว้ยมึงเคยเห็นเปล่าไอ้เหี้ย ขอบคุณ member ทุกคนด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็สิทธิ์มือขวาอยู่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับรักชิคเกอร์นะครับแล้วก็สิทธิ์เลี้ยงที่ฉีดคอตอนนี้ขอบคุณมากครับผู้สนับสนุนรายใหญ่ในการซื้อที่ฉีดคอนะครับอร่อยมากตอนนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณครอบครัวยูทั้งใน TikTok แล้วก็ใน YouTube ทุกคนด้วยนะครับรักทุกคนนะครับจูมั่ว